ธรรมและก็บ่อนทำลายพระพุทธศาสนาบ่อนทำลายหัวใจญาติธรรม นะครับ ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เณรคำนับล้านคนนักข่าวคนนั้นอยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เณรคำ
ชัดเจน
แล้วเอาไปองค์ให้ครบเลย
มีนักข่าวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เณรคำคนเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ทราบ
จริงๆอ่ะจริงๆลูกศิษย์เยอะ
ไม่มันต้องชัดไงพี่
ไม่
เพราะเดี๋ยวนักข่าวเสียหายไง
คือ เอาอย่างนี้ดีกว่า ลูกศิษย์นะลูกศิษย์เยอะไหมล่ะ
ไม่เป็นไรแต่พี่ตอบมาแล้วว่าเป็นนักข่าวไหม
เรามีอาจารย์บ้างไหมเรามีครูบาอาจารย์บ้างไหมเป็นชาวพุทธไหม
ไม่มีครูก็เรียนไม่จบหรอกไม่ว่าจะเป็นอะไรครู
ครับ
มีครูแล้วตั้งแต่
ถูกไหมฮะ นักข่าวศรีสะเกษก็เยอะแยะนี่ ถามว่าคนที่ศรีสะเกษ ไม่นับถือหลวงปู่เณรคำเลยเหรอที่เป็นชาวพุทธอ่ะ ก็เป็นลูกศิษย์ทั้งนั้นแหละ
ศรีสะเกษมาถึง
คนนี้ก็เป็นหนึ่งใน10ที่มีปัญหาเรื่องการทำงานที่ผ่านมา
ก็หนึ่งใน 10แล้วก็โยงมาแล้วนี่ชัดเจนนะเนี่ย
คนไม่ดีก็จะเอาไป
ที่ ออกนอกรีดมันก็มีครับมันมีทุกอาชีพครับ
คองนะครับ ขออำนวยพรธรรมตลอดจนขอแผ่เมตตาให้กับ ศิษย์เนรคุณด้วยนะครับขอให้มีอานิสงส์และ
ภาพนิ่ง ไม่ใช่วิดีโอ
ผู้สื่อข่าวฮะ มีภาพและเสียงที่พูดไว้ในวิดีโออันนี้เป็นภาพเว็บไซต์เก่าหลวงปู่เณรคำ